เดี๋ยว กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ในแบบบ้านอย่างเช่นเคย ตอนนี้เราจะมาทำคอนเทนต์วิ่งรอบเมือง เอาไป เล่นให้ดี เล่นให้ดี
นี่แหละ กูขอขับรถเทนนะ
ไอ้เกียวอย่าเล่นคำว่ากู ตอนนู้นจองโจแกนพอนะอย่า
ขอโทษด้วยนะครับทุกคน เวนเวนเวน
ที่ดอกเสียงไม่ดีว่าเลย ถ้ามึงจะเอาแบบนั้น
ไงวะ
นั่นเลยแบบจอง
ผมก็ค่อยขี่รถเครื่องไม่เป็นนะทุกคน ขี่อ่ะเรียกไปไหนวะอุ๊ยขอโทษนะ
เล่นกับมันรุดปาก
ไปหาบ้านอยู่ก่อนดีกว่าโอ๊ยกดผิด
ว่ามาทางวัดทางคนนะนี่คงตะโกนี่ อ้อหนังอยู่บนรถลืมไป
โอไปกูด โอไปกูดโอไปกูดโอเคออกเร็ว
หนังอยู่บนรถลืมไปว่าไปไม่ได้
บีบีบูบูไปละ
รังกรังกรังกรัง
บ้าบะ ไปเราต้องไปโรงแรมดีกว่าตรงนี้ น่าจะไม่ดีเลยอะ น่าจะสร้างบ้านไหมอ๋อไม่สร้าง
กดอันตีที่บอก ที่จ้องนี่อยู่ไหนนี่
อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ๋อ
พอมังกรเตียปิด
อ๋อสร้างเลยสร้างเลย
แป๊บก็ต้องไปหาติดที่บอกอุ้ยขอโทษ ขอโทษท่านผู้ชม เราไปหาโรงแรมอยู่ดีกว่านะ
เออก็ดีแล้วกัน
นี่คนที่ผู้สาวอยู่ ผู้สาวจะสร้างไหม
ไม่สร้าง ก็ไม่เดี๋ยวก็นึกอยู่
โอเคทำ
กดเลยกดจริงหน้าไปเลย
ไม่เอา ไม่ก็ไม่สร้างเหรอ เอ้าก็นั่นอยู่บ่
ไอ้เขียวอย่าลืมนะคลายคลิปอยู่
โอ้เรารู้แล้ว อันไหนว่าบ้านเราเอาตังไหนเนี่ย
คือบ้านเราใช่ไหม
อะ กดยังไงโอ้ลืมไป เอาบ้านนี้เหมือนเดิม นะทุกคนรถขายไอติม เราไปกับรถขายไอติมดีกว่า รถขายไอติมไปเลย
คลิปนี้นานเดาเลยดิ
ให้เป็น หลายชั่วโมงเลย
มึงไว้ไหนนะก็กลัวไม่แก้มึงด่าก่อนแต่เป็นเรื่องมึง
ทำไมอ่ะ
ไม่มีแล้วครับชกกันนิดหน่อย
ไปดีกว่า ทำไมนายไม่ขับล่ะ
นายจังวะ นั่นผู้หญิงจัด
นี่มันเปลี่ยนพื้น โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ my god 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 โอ้ my god
นี่ อ้าวแต่เป็นห้าชีพไร
อีไอ
E I O U
ใครชอบประยุทธ์มั่งทุกคน
ไม่
ฮะไม่ชอบเฉย
เดี๋ยวจองทวกแหวนเงียบ
แดะ นั่นยาโปคาค่ายติ๋ม
ปอนนังหน้าแล้วครับพี่เดียน
นั่นยาค่ายติ๋มอยู่ไหนวะ
ไม่ไง
นี่ไง ขายติม ไปดูไม่ไปดีกว่า
ไข่นุ่มใจเกี่ยว
ได้เหรอนี่คือรถผู้ค้าขายติม ว้า ขาย
นี่มันต้องเดือนนี้จะได้
แป๊บนึงนะ
นี่มันต้องกันนี้
ที่ไอ้รถของฉัน
เปิดเยอะๆเดี๋ยวตาแก้นเจอรถก่อน
ยา รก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 
แก้นเจอรถก่อน
แหละ
จับ
แค่นั้นขอเขียนเอง
กินไม่โตตา
ยังถูก
นี่นู่นนะเอาอีโมจิ
แบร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 
อีโมจิอีโมจิ
ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องไง ครับหยอกเล่นหยอกเล่นทุกคน ท่านผู้ชมทั้งหลายช่วยติดตามผมด้วยนะ
1 ปีผ่านไป2 ปีผ่านไป
3 ปีผ่านไปก็ตาย ขอโทษท่านผู้ชม
ขอต้อนรับสู่ไอแลนด์
<laughs> ขับยังไงวะเนี่ย
น่ะ รถขับไม่ได้ไปละจ้า เอาไป
ไปขายไอติมดีกว่า ช่วงนี้จนมากเลย
ลืมเต้ไก่ติ๋มเอามาก่อน
ทุกคนรถตู
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวทำเพื่ออะไรวะ อ้าว กลับเดี๋ยวไอ้เกี้ยวเก้รถไหม
เดี๋ยวต้องเสกรถ
ไม่ต้องก่อนขึ้นไปเก้รถไปรถโยวิธีเลยอ่ะ โอเคไม่มึงลงเก้รถมึง นั่นแหละอันนี้นึงก่อนอึ๊บ
เอาได้เฉย ไหนเสกไอติมไหมกูก่อนดิ
มึงต้องลงจากรถ แล้วก็เดินออกจากรถ แล้วก็มัน ไม่ใช่สิงั้นนะ
กูเปิดค่ายไอติม
ไอ้เดี๋ยวมึงเล่นกู
ขอโทษครับ
เล่นกูไรหนแล้วนะ
ไอ้ตุ๊กตาเอาไปแจกเด็ก
มาทนแต่สิ่งที่ มึงขายไอติมไม่ได้ มึงขายไอติมมึงไม่ได้ขาย
เอาโดนัทด้วยไอติมโดนัทไง
ไม่ได้ มึงก็ไม่ได้พิมพ์ไปสักหน่อยว่าโดนัท นี่เสร็จแล้ว
เอามาก่อน
ไป
ขับรถเลย ไปดูดิว่าวันนี้ฉันจะได้ตังค์มา ฉันขอปิดก่อน เพราะลูกค้ายังไม่มี ปอดปอดนี่มันบ้านตัวเองนี่หว่า
นี่ปอนปอน
ปอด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 
มึงไปที่บ้านลุยลุย อย่างเช่นตีหนู
ขับยากจัง
ชน
ซื้อไอติมไหมฮะ ไอติมสักบอกไหม
ไม่ไปนู่น
มาขายไอติมครับ
แย่งลูกค้ากันแล้ว เปิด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 ร้านเลย ตั้ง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 เลย
ตังตรงไหน
ตั้งร้านเลย
ข้างนี้เปิดได้ไหม อ๋อไม่ได้จ้ะ อ่ะไอ้ไก่กูไม่ว่าตังกู กูให้ฟรีไปเลยเอาดิ
แจกแจกไอชิมไอชิมไอชิม
ยำยำ
ไม่ใช่ไม่ไม่นี่ไม่ก็ให้ก็ให้
เออ
ให้ปลื้อนี่
ตัวเข้าไหมไม่ครับผมไม่ฟรีเลยครับ เข้าไปกับแฟนกันละ
Oh no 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 no
คุณจะยืนทำไมผมไปละ ถอยรถให้ผมหน่อย โอ้ รถขึ้นไปละ
อีกระตุ่มปันกันแล้วรถ รถลอยไป ไปแต่อันนู้นนี่ไงขึ้นไปบนนั้น
รถมอไซค์คอยยัน
ขโมยมาดิ
ปอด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 เอาไอติมไหมครับ
ไปเล่นที่โรงเรียนนะ
ไม่ เอาเป็นรถกันนี้วะเดี๋ยวก็เสียรถไหมนะ เอาเป็นรถจงกอง
อ๋อขนาด
ไอรถเหลือง นี่ไงรถส่งของ รถขายไอติมไหมเอาละไอติมไหมครับเอาไอติมไหมครับ
เฮ้ยอีก 8 นาทีว่ะคลิปนี้ไม่เหมือนหนึ่งก้อนก่อนนอนนั่น9 นาที
เอาไอติมไหมครับเอาไอติมไหมครับ เอาไอติมไหม
ใคร
ไอติมไหมครับไอติมไหมครับ
นี่มึงเห็นคนอยู่วะไอติมไม่คำมันขับอยู่ ฮะ มันคนไม่เกี่ยวนี่คนไม่เกี่ยว ลงกับปันนี้โครง
น้ำมันหมดไม่เป็นไรมีน้ำมัน
ปัญญาอ่อน
แอปดีๆไม่มีเกมดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว เอาไอติมไหมครับใครอยู่แถวนี้พินพิน
มึงขึ้นไปนู่นแล้วขึ้นไปบนกั้วนั้น รถไม่ดีไม่มีไม่ได้แล้ว
ลุงตู่ขับรถไม่เป็น มันถึง
ขายไอติมครับขายไอติมปลอนบานมัน
เอาไอติมไหมครับ
ไม่เอา
งั้นเดี๋ยวผมขอจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ผมขอล็อกรถก่อน
ไม่เอาค่ะ
เข้าไปดูบ้านดีกว่า
ใครมาทำอะไรกันครับ มันปิดม่านแล้ว มันบานในตัวนี้
แอปดีๆ
ไม่มีไม่ได้แล้ว
ไม่มีไม่ได้แล้ว
เกมดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
แถวนี้ไม่มีคนเลยนะ
YouTube ไม่มีไม่ได้แล้ว
เพราะว่าเอาไว้ลงคลิป เอาไว้ติมไหมครับลูกค้า
หัวแล้วมั้งคลิปนี้
ไม่เอา ลูกค้า
ยาวกว่าคลิปนี้8 นาทีครับนอนๆ เย่ อ้าวมันเดินเนี่ยปลามันนี่
เฮ้ยพูดคำหยาบเลยนะ
ขอโทษครับท่านผู้ชม
เอาเถอะให้ฟรีเด็กน้อยเอาไหม
เขามาทำคลิปวันอย่างเดียว
เอาไปเถอะให้ฟรี ลูกหลานของป้าป๊า
บ้านะ กูรู้สึกแปลกๆว่าเขากำลังจะไล่มึงออกไป ใช่จริงด้วยเด็กน้อยแม่งถือปืนลูกซองมาแล้ว
อุ้ย แล้ว เพราะว่ากูไม่ให้ไอติมมึงใช่ไหม
บาย
ไอ้ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะ
เด็กเวรที่ไหนไม่
ขับรถไม่ได้กระจอก ขอโทษท่านผู้ชม
อ้าว ไม่เห็นจำเป็นต้องขอโทษเลย
เด็ก
แอปไม่ดี ขับคันนั้นเลยเหรอ
เด็กน้อยขนาดนั้นขับคันอะ ชนทำไม
อย่างเต็ก
ใช่เหรอ วันนี้ไม่มีเหรอในบ้านลุงตู่แล้ว ไม่เอา ลุงตู่อยากกลับบ้านแต่ลุงตู่ไม่กลับหรอก ไปปล้น
ไม่มีไม่ได้แล้ว แอปไม่ดีไม่มีไม่ได้แล้ว มันกลัวมันมึงยิงเข้าไปทำอะไรผีเจ้ามันมา เดี๋ยวมันเอาปืนไหลยิงมึงไปเลย เดี๋ยวก่อน มันถึงผีเจ้าตัวเอง
แป๊บนึงฉันขอกลับบ้านก่อน วันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้ากินเองดีกว่า แป๊บนะโรงรถอยู่ไหนไม่มีโรงรถใช่ไหมบ้านหลังนี้
ขับ ปันมาอย่างนี้ต้องขับบะเข้าต้องเอารถเข้าบ้านไปเลย
บ้าดิ เสกรถไว้ข้างหน้าเรานั่นเลย
รถไม่มีไม่มีไม่ได้แล้ว
เอ้า ไรนี่ที่เจ๊กรถไม่ได้ เกินปุยมุยอ่ะ
น่ารักเกินปุยมุยอ่ะ อ๋อรถอยู่หนูต้องทำไมใช่ ไม่ได้
งั้น
ปะ ไม่ไหน กราบลาทุกท่านแล้วครับบาย